สวัสดีครับร้านกานต์โมบายเซอร์วิสนะครับวันนี้มาดูโปรแกรมนะฮะ มีโปรแกรม irepair นะครับอันนี้เป็น P12 นะครับเป็น irepair P12 นะครับ ก็ข้างในจะเขียนแนน iPhone X iPhone 8 iPhone 11 นะฮะ iPhone 11 Pro นะครับ ด้วยโปรแกรม irepair นี่นะฮะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีการเข้าหน้าม่วงนะครับ แล้วก็แนนนะครับแล้วก็ Phone Info นะครับเรามาดูที่แนนนะครับ กด Data Query นะครับ Query มันก็จะอ่านนะครับ ก็จะได้ค่าต่างๆมา Serial Number นะครับ ตัวโมเดลแล้วก็ประเทศนะครับแล้วก็ Mac Wi-Fi Bluetooth ก็มาหมดค่านะครับต่อไปกด Backup ครับอยู่ฝั่งนี้นะครับมุมนี้ นะฮะ Backup นะครับ มันจะเร็วกว่า JC นะฮะ เก็บไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับก็เซฟนะครับ นี่คือเซฟเสร็จแล้วนะ ทีนี้เรามาดูว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยมุมฝั่งนี้นะครับตัวนี้ ก็จะเป็นที่เรา backup เมื่อกี้นะครับเมื่อกี้เป็น iPhone 8 Plus นะ ที่ผม ได้ backup ไว้นะฮะก็จะเป็นตัวนี้ M3 นะครับM3 ใช่ไหม ก็ ถ้าจะใช้เม็ดอื่นนะครับเราก็ เอาเม็ดนี้ออกไปนะครับ เอาเม็ดอื่นนี้มานะฮะเราก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็เขียนได้เลยนะครับ มันก็ขึ้นแล้วว่า เดี๋ยวนะมันไม่ขึ้นนะครับต้องขึ้นความจุตรงนี้ก่อนนะครับต้องขึ้นความจุตรงนี้ก่อนนะ นี้รุ่นนี้เป็น iPhone 8 นะครับ ก็ใส่เข้าไป ยังไม่ขึ้นนะฮะ โอเคไม่ขึ้นไม่เป็นไรนะครับ มีอยู่แค่2เม็ดเอง ก็ถ้าเราจะเขียนแล้วก็ กดไปที่ backup นะครับแล้วก็เลือกเลยนะครับเลือกไฟล์ไหนที่เราจะเขียนนะครับติ๊กข้างล่างแค่ Wi-Fi unlock กับ ตัวไว้นะครับตัวไว้ตัวนี้ก็แล้วก็กดที่โปรแกรมได้เลยนะครับมันก็จะเขียนนะครับมันจะเขียนไล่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 ลงมานะครับแล้วก็ทดสอบด้วย การดู Data Query อีกทีหนึ่งนะครับ Data Query อีกทีหนึ่งก็จะเจอ เม็ดที่มันออกมาจากไฟล์ Backup เนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างของไฟล์ Backup นะครับโอเค ก็ไม่ยากนะครับผม ต่อไปมาดูการเข้าหน้าม่วงนะฮะ ก็จะใช้ช่องด้านล่างนะฮะ ต่อเข้าไปนะครับ ข้างบนก็ไม่ต้องใส่แน่นนะ เป็นสายนะครับที่มันแถมมานะหรือว่าสายเราเองก็ได้นะครับแต่ว่ามันแถมมามันจะสั้นกว่านะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะครับ iPhone มานะครับ แล้วก็มาเข้า DFU นะครับ มาดูนะครับเสียบเข้าไป เราทำให้เครื่องดับก่อนนะครับ 1 2 3 4 5ปล่อย power ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 DFU โชว์แล้วนะครับเป็น iPhone 7 Plus นะฮะ เบื้องต้นก็ รู้วิธีการเข้า DFU กันอยู่นะครับว่า ทำให้เครื่องดับแล้วก็ปล่อย power นะครับแล้วก็กดลดเสียงค้างไว้7วินะครับ ก็เข้าแล้วก็มาที่หน้าม่วงครับ แล้วก็กดสแกนได้เลยครับกดสแกนช่องนี้นะ ยังกด enter ก่อนนะครับ enter หน้าสีม่วงตรงนี้นะฮะ หน้าสีม่วงเนี้ย กดก่อนนะครับ มันก็จะเข้านะครับ ตอนนี้มันกำลังค้นหาอยู่ Send device iBoot iDevice โอเคมันมีหน้าสีฟ้ามาแป๊บหนึ่งนะฮะ มันก็จะรายงานแล้วตอนนี้มันรายงานแล้วครับ ตอนนี้หน้ามันขึ้นเป็นสีม่วงแล้วนะฮะถ้ามองดีๆนะ มันก็จะรายงานว่าเป็นเครื่องอะไร เครื่อง LL นะครับ มี Mac Wi-Fi Bluetooth อะไร Serial Number อะไรนะครับ ต่อไปก็ Backup ไว้นะครับเรา สแกนแล้วต่อไปก็ Backup ไว้นะครับ รอแป๊บนึงครับ มันก็ถามว่าเราจะไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับ เราก็เก็บไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ7 Plus มีเครื่องเดียวนะ กด save ครับ อันนี้มัน save เสร็จแล้วนะฮะต่อมาเราก็มาดูที่ช่อง Backup ตรงนี้นะฮะ มันจะเห็น iPhone 7 Plus ใช่ไหมพอเราคลิกมันก็มีข้อมูลอะไรต่างๆนานานะฮะถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับเราก็เปลี่ยนได้เลยนะฮะ การเปลี่ยนก็ใช้ฝั่งนี้นะครับในการเขียนนะฮะแต่ตอนนี้ผมยังไม่ต้องการเขียนมันนะฮะ ก็ใช้งานไม่ยาก